สวัสดีค่ะ วันนี้เรามายามดางกุ้งนะคะ ในบรรยากาศใหม่พี่น้อง โอ้ย ออกเมิดกุ้ง ออกเมิดพี่น้องเบิ่ง เออ ถืกอยู่ตัวนี่เนาะ พอได้กินอยู่ ไป เด็กๆ ก็มานะคะพู้น เด็กๆ อยู่พู้นค่ะพู้น เด็กน้อยแล่นอยู่ทางพู้น เย็นแฮง พ่อใหญ่อูด <laughs> ข่อยสบายแล้วข่อย เก็บแล้วไปค่อยไปเอาออกทีเดียว มันอันนั้น มันหนาว เต้นออกหมดทั้งนอกติ กุ้งมันหลายแฮง เออ เอา มันบ่ใคร่เข้าปานใดตัวนี้ มันอยู่ทางนอกเนาะ แม่นมันเข้าหมดสิเอาหมดติ
อยู่ ถืกอยู่
ถืกอยู่ก็ถือว่าถืกอยู่เนาะ
เก็บแต่เก็บเนี่ย
ฮะ เก็บนำติ บ่ให้มันหลงคาเฮียนนี่ติ ไปนั่งอยู่ซื่อ เด็กน้อยเอ้ย รถเพิ่นเด้อ อย่าพากันลงน้ำเด้อ หนาวได้ กุ้งบ่เข้าดัง กุ้งลอยทั้งเทิง ตีน้ำตื้นแล้ววันนี้ เพิ่นอยู่นำอันข้างๆ เต็มอยู่นี่ ถืกดีคักเลย นี่พี่น้อง นั่นหน้ากล้องข่อยถืกน้ำแล้ว เช็ดก่อนจักหน่อยพี่น้อง ก็จะอูดสั่น หนาวหนาว ฮะ ข่อยหนาว โอ้ ข่อยม่วนแล้วนี่ ขี่เฮือมาเด้อพี่น้อง ล่องเรือมาหารักสักคน
เราก็จมน้ำ
เย็นเย็น นี่แต่น้ำบ่เลิกบ่เปียกสูง เออ นี่ทางนี้ก็ถืกคือกัน ก็ได้กินอยู่ คือเบิ่งหนักตุนอยู่ตัวนี้แหม โอ้ นะคะ พระอาทิตย์นะคะ แม่แม่ ใส่ละเด็กน้อยไปปองใดนะ เด้อ มาเด้อ โอ้น พุ่น แล่นหลบหน้าหลบหลัง อยากลงน้ำ ลงบ่กล้าลง ย่านหนาว แต่พอยังหนาวเลยนี่ ซักเลย หดหมดแล้วพี่น้อง ต้องใส่ถุงยาง โอ้ อิหยังก็ถุงเท้ายาวๆ แหม เปียกข่อยหมด เออ นี่ ทั้งบักหอยทั้งหยัง
นี่แม่กุ้งแม่คือบ่จับ
เออ เดี๋ยวสิจับดอก
นั่งแค่เหียซื่อๆ บ่มีเวียกมีหยัง
พู้น นั่งบ่มีเวียกเพิ่นว่า <laughs> น้ำอย่าเพิ่งบกง่ายเด้อ หลายแฮงพี่น้องเอ้ย กุ้ง พอได้กิน มาถึงหม่องแล้ว พู้น ฝั่งทางพู้นก็ใส่ได้พุ่นค่ะ ฝั่งข้างสระพู้น ฮะ จะไปสำรวจเบิ่งแล้วนะ ตื้นกว่าหม่องนี้ ต้องสีเลิกๆ จักหน่อย
คือจังฮู้
ฮู้แล้วเนาะ แนมเบิ่ง
บ่ใส่เอง
เออ เอาอีกแล้ว สั่นอีกแล้ว อุ่นสามีม่วนคักเลย ตังเอ้ย ตัง แม่ก็สบาย อุ่นเล่นดินกัน ม่วนม่วน เดี๋ยวกำลังกายยามมื้อเช้า บ่หนาวดอกเล็กน้อย
บาดก็พอ แม่สบาย
ถืกสวนอยู่ตัวละเนาะ เออ เย็นจะจ่อย หนาวบ่ หนาวบ่ สามีพุ่นไปเล่นดังหยังพุ่น หดหมดแล้วพี่น้อง หดแล้ว หดบ่ นั่น ถืกสุอันอยู่เนาะ เออ ตัวนี้แม่คักแท้ ตัวนี้มันอยู่ใกล้สาเขาบ่ เออ นี่พี่น้อง เออ คัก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  เออ
นี่เก็บได้ไหมยัง
เออ เดี๋ยวสิเก็บดอก
เออ ก็เห็นเก็บจักเทื่อ
โอ้ พ่อใหญ่อุดแล้วย่านกุ้งแล้วหาย ไปแล้ว <laughs> เด็กหน่อยมาเด้อ มาเด้อ พี่เขามาทางพี่แล้วเด้อ <laughs> ผู้ใดสิกล้าลงมาหาแม่เด้อ ไปแล้ว ตอนช่วงหน้าน้ำเนาะ วางนี่ อุ้ย เป็นทะเลเลยพี่น้องเอ้ย น้ำนี่ขาวผาด มาใส่มอง บรรยากาศช่วงเช้านะคะ บิ๊กบิ๊ก พระอาทิตย์กำลังขึ้น
โอ้ย กุ้งบ่เข้า
กุ้งบ่เข้า กุ้งอยู่ทางนอก เบิ่งแต่ปลายังหัวสักอยู่นั่น อื้อ ถืกคักแต่ว่าตัวนี้ พี่น้อง อย่างหลายทั้งบักหอย อันนั้นปลา พอได้กินอยู่
โอ้ย กินบ่หมดแล้ว
ก็สิเฮ็ดปลาน้อย เอาสิเอาค่าดางขึ้นบ่ หาจำหน่ายค่าดางบ่
เอาดอกค่าดางกินโลด
ก็สิเฮ็ดปลาน้อย อยากได้ปลาน้อย ซิมเบิ่ง หืม เสียหยัง เดี๋ยวเรามารอลุ้นนะคะ ว่าตอนเทสิได้หลายปานใดเนาะพี่น้อง เดี๋ยว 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 เอา หยอกกันแล้วทั้งพุ่น ตังเอ้ย หนาวได้จะลงน้ำเด้อ มาแล้ว <laughs> เอา มีคนอยากลงเลย มีแต่คนหนาว มีคนอยากมาลงนำพ่ออูดเลย หนาวหนาว เออ ถึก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  หมานหมาน
นี่ก็สิเข้าแน่บ่เข้าแน่
สิออกหลายผล โอ้ย พุ่น แล่นม่วนคักเลยพุ่น พุ่น เออ ตกน้ำเด้อนั่น เด็กๆ นะคะ สนุกสนานใหญ่เลย
ไป
ไป
ปล่อยไปอยู่บ่
<laughs> ว่าลงแล้วข่อยหนาว เฮาสิไปเทอยู่บ้านค่ะ พามาชมบรรยากาศเก็บดางกุ้งนะคะ พาเด็กๆ มาเล่น แล่นเล่น นี่ทอง มาล่องเรือพี่น้อง หนาวทั้งคน เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไปเทอยู่บ้าน โดนสิหนาว เออ พอ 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 ข่อยสิตกน้ำ
มา
เอาขึ้นวะ เอาต้นขึ้น เออ เพชร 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 บ่ต้อง อุ้ย เดี๋ยว เออ เพชร บ่ต้องมาหับแม่เด้อ เด็กๆ นะคะ หนาวหนาว เดี๋ยวขึ้นรถแล้วก็ขึ้นรถไปเลยเฮา เย็นแน่ พูดขึ้นแล้ว เอาท่องอย่ากลับแล้ว ขึ้นรถ ขึ้นรถเร็ว ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ๆ นะคะ เด็กๆ ก็จะขึ้นรถแล้วนะคะนี่ เอาขึ้นรถเลย หลังขึ้นเลย
ไป ขึ้น
ขึ้นวะ เพชรขึ้นบ่ได้ เพชรขึ้นบ่ได้ หนาวหนาว หดเมื่อละพ่อใหญ่วุฒิ หดละพี่น้อง
แข็งเมื่อล่ะ
นี่คือว่าขึ้นเฮียนะ เอาขึ้นรถนะคะ คุณจะไปขึ้นเฮียแล้ว
ขึ้นรถ
ขึ้นบ่ได้ วื้อ ไปเลย สะดวกแฮง มีเฮีย ถือซอยบ่ เฮ้ย คุณนาย คุณนายลิ้นหอยแล้ว เพชรจะไปเด้อ รถคุณนายนั่น คุณนายหนาวแล้ว ก็ขอบคุณแม่ๆ นะคะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ